กำลังนอนอยู่ครับ และดูที่เห็นครับ นอนไม่ลงกันเลยทีเดียวเลยนะฮะ สุดยอดไปเลย อืม อืม อะไรคำโป อีกตัวหนึ่งนอนทับ อีกตัวหนึ่งนอนข้างๆ หมายความว่าไงวะเนี่ย ดูดิ ฮะ ไม่ได้จริงๆ อืม อืม ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงของวันจันทร์นะฮะ นั่นแหละ อืม นอนอยู่แล้วแม่มาปลุก นะฮะ ตายังมึนๆอยู่เลยเนี่ย มาชนมือถือทำไม เฮ้ย ทำไร กังฟูอยู่นี่นะฮะ กังฟูไม่สนโลกเลยฮะเนี่ย อยู่ตัวคนเดียว โดนทับอีกแล้ว อืม กล้องอาจจะมีสั่นๆหน่อยขออภัยด้วยนะครับ เพิ่งตื่น โดนแมวปลุก ลูกๆปลุก นะฮะ กังฟูไม่สนโลกเลยฮะเนี่ย เขา เขาสวยอยู่คนเดียวเลยฮะเนี่ย สโลแกนของนางก็คือว่า สวยเอาตัวรอดได้ค่ะ นี่ ถ้ามีเสียงพัดลมก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ ก็ขออภัยที่ไม่ได้ทำ A Good Day to Steve นานไป นะครับผมนานไปหน่อยนะ ช่วงนี้วุ่น จริงไหมปิงปิง ปิงปิง โน โนปิง โนปิง ไม่สนใจกูเลย ดูว่าแต่ละตัว ขอเหยียบท้องอีก โอ๊ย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  จะจีบกันอยู่แล้วเนี่ย ก็ถ่ายเพียงเท่านี้พอละกันเนาะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยกันดัน เอ้ย ทุย ด้วย ด้วยกันนะครับผมนะฮะ ก็สำหรับเราก็มีให้ทำ โดเนท แล้วนะครับผม เป็น โดเนท จาก PayPal นะครับ ซึ่งจะโพสต์อยู่ทุกคลิปนะครับ ก็คือจะใครอยาก โดเนท อ่า เพื่อเป็นสนับสนุนรายการของเรานะครับ ก็ โดเนท ได้ที่ด้านล่าง description เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวก่อนแหละครับ คือระบบตอนนี้ทำเป็นระบบ ระบบ เอ่อ โดเนท จากได้แค่ PayPal ก่อนนะครับผมนะฮะ ก็ขอตัวก่อนแหละนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับผมกับ อี พี หน้า วันนี้ อี พี สั้นๆนะครับ สำหรับสวัสดีคนไปเรียนครับผม บ๊ายบาย เด็กๆ บอกลาคนดูหน่อย ปิงปิง บอกลาคนดูหน่อย บอกลาคนดูหน่อย ปิง ปิง ไม่สนใจโลกเลยไปแล้ว อืม จะจามอยู่แล้วนะ ขี้มูก ไม่ได้ขี้มูกดิ ขดแม่งเข้าจมูก เออ